สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยวเรามาลองกดชุดใหม่กันนะครับ ว่าพี่บอลต้องใช้คูปองกี่ใบนะครับ ครับก็กดไป 30 ใบนะ ใครที่โชคดีเหมือนพี่บอลก็มาลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ พี่บอลจะลงคลิป ให้น้องๆดูแล้วก็เดี๋ยวจะฟังคอมเมนต์น้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน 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 เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน